จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อค่ะจ้าไปเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพามาเฮ็ดอีหยังกินจ้า อันดับแรกนะคะใส่เขาก่อนจ้าใส่เขาสักก่อน หนึ่งเขาไว้แล้วว่าท่านได้ใส่ด้วยจ้า ใส่ข้าวก่อนจ้า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด เมนูอีหยังให้ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆเบิ่งมาติดตามกันเลยเด้อจ้า โอเคค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆได้แล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวกันเลยนะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวได้แล้ว จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะจ้ะแม่น้องวุ้นกะสิ ตำบักถั่วจ้ะเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วเด้อจ้ะบักถั่วบักเขียเขี้ยบักนาวบักพริกกระเทียมนะจ้ะแล้วก็เครื่องปรุงจ้ะ และที่สำคัญนี่จ้ามื้อนี้ เมนูวุ้นสิทอดปลาอีฮื้อ กับปลาหวานเด้อค่ะทอดปลาอีฮื้อกับปลาหวาน กินกับตำบักถั่วจ้ะมื้อนี้ไปเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็สิตั้งน้ำมันไว้ก่อนเด้อจ้ะน้ำมันร้อนจักหน่อยเฮาจังสิเอาลงทอดเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮามาแกะปลาหวานกับปลาอีฮื้อไว้เลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ปลาอีฮื้อจ้ะทอดกินกับตำบักถั่วถุงละห้าสิบบาทจ้ะ ปลาหวานจ้ะปลาหวานถุงละยี่สิบบาทเด้อจ้ะ หาซื้อได้แต่น้ำตลาด เฮาก็สิมาแกะไว้เตรียมทอดกันเลยเนาะค่ะ เฮาก็สีกออกจากกันเด้อจ้ะเพราะว่ามันติดกันเนาะ ยี่สิบบาทก็พอซื้อกินอยู่จ้าได้หลายตัวเติบอยู่ นี่จ้าปลาหวานยี่สิบบาท ปลาหวานเราสิทอดหมดเลยเนาะค่ะ ปลาหวานเราจะทอดหมดเลยนะคะ อันนี้ปลาอีฮื้อจ้ะ ปลาหมึกแห้งละจ้ะบ้านน้องวุ้นเอิ้นปลาอีฮื้อ แม่นบ้านแม่น้องวุ้นเอิ้นปลาอีฮื้อแต่ว่าทางอื่นก็สิเอิ้นปลาหมึกแห้งทางใต้ก็สิเอิ้นกระต้อยกระแตไปละจ้ะเอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละภาคแต่ละจังหวัด ปลาหมึกแห้ง ตัวนี้น้อยซ้ำนี่ทอดกินกับตำบักหุ่งตำบักถั่วแซ่บแล้วจ้ะ ถ้าปิ้งกินกับข้าวก็สิโตใหญ่กว่านี้ขึ้นมาจักหน่อยเป็นปลาหมึกกล้วย ปลาอีฮื้อบ่ทอดหมดเด้อจ้ะเพราะว่าปลาอีฮื้อมันได้หลาย นี่จ้าปลาอีฮื้อ ปลาอีฮื้อแม่น้องวุ้นก็สิทอดซ้ำนี้ อันนี้ก็ไว้ถ้าทอดกินเที่ยรุ่นเนาะจ้ะเนาะ จ้าเดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แม่แม่น้องวุ้นได้ตั้งน้ำมันไว้แล้วรอน้ำมันร้อนแล้วก็จะทอดกันเลยนะจ๊ะ จ้าน้ำมันก็น่าจะร้อนแล้วล่ะค่ะเรามาลองเบิ่งน้ำมันก่อนเนาะ บ่ทันได้ร้อนปานใด โอเคค่ะได้แล้วค่ะ ไปฮื้อลงก่อน ทอด จ้าไปฮื้อก็ได้แล้วเด้อจ้าบ่ต้องทอดโดนเด้อจ้า จ้าได้แล้วจ้าไปฮื้อก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ปลาหวานลงเลยจ้า ทอดปลาหวานต่อเลยเด้อจ้า ไฟอ่อนๆเด้อค่ะทอดปลาหวานถ้าทอดไฟแห้งมันสิไหม้แล้วก็ขมเด้อจ้า จ้าปลาอีฮือ รอปลาหวานจ้ะ ทอดง่ายๆจ้ะปลาพวกนี้มันสิบ่ได้ใส่เวลาบ่ได้อันนั้นเด้อ บ่ได้ทอดแช่โดน เปล่าทอดเปล่าเอาขึ้นเลย อาจจะได้แล้วล่ะค่ะ ลงมาพร้อมกันเนาะ ต้องเอาขึ้น ปลาอันนี้แซ่บด้วยจ้ะแม่น้องวุ้นมากกินเพราะว่ามันมีในบักง่ามันหอมในบักง่า กายทิมกายไฟก็ได้กินจ้ะ พระเจ้าว่าเนาะผู้เฒ่าว่า ทิมกายไฟก็ได้กิน ปิดไฟกันเด้อจ้ะ จ้าได้แล้วจ้าปลาหวานจ้ะ ใส่น้ำมันกันนะคะ จ้าปลาหวานของเฮา ประมาณนี้นะคะ น่ากินมากเลยจ้ะแม่บักง่าหลายๆสิละแม่น้องวุ้นมัก ใส่งาเยอะๆเวลาทอดมันก็จะหอม จ้า ปลาหวานไปฮื้อทอดเนาะค่ะต่อไปเฮาสิไปตำบักถั่วกันเลยเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเลยค่ะตำบักถั่วกันจ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวดีกันดีปานยังละจ้ะ จ้ามาตำบักถั่วกันเลยเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะ ใส่พริกลงไปจ้ะพริกกับกระเทียม พริกกระเทียม ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ กันพริกกระเด็นเนาะค่ะ แต่ว่าใส่เกลือบักพริกสิ พริกมันสิฟงเข้าตาจ้ะ ตำบักพริกก็เลยจ้ะ ตำบักพริกแหลกเอาบักถั่วลงเลยจ้า ถั่วลงกับตำบักถั่วละจ้าบัดนี้ จ้าเฮาก็ตำบักถั่วแหลกแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาสิมาปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะบัดนี้ บักนาวค่ะ ปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ บักนาวค่ะ น้ำดีขนาดจะบักนาว ปลาแดกใส่สองอย่างคือเก่าจ้ะอันนึงมันสีออกโน่งอันนึงสีนัวได้จ้ะ จ้าปลาแดก อันนี้กินนัวจ้ะส่วนตัวนี้สีโน่งจ้ะ ชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าละจ้ะ น้ำตาลทรายนิดนึงจ้ะ มะเขือเคี่ยจ้ะมะเขือเคี่ยมะเขือเทศเอิ้นเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาน้ำจักจืดหนึ่งเนาะจ้ะ ยั่วเลยจ้ะ จ้า มาซิมกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะ ขวดก่อนนะจ้ะ ขวดก็คือตักขึ้น จ้าได้แล้วเนาะค่ะเฮาก็สิขวดออกใส่จานให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้า ตักยังไงก็พอดีแม่น้องวุ้นเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ จ้า ตำบักถั่วจ้าตำบักถั่ว แซ่บค่ะ จ้าได้แล้วจ้าตำบักถั่วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เมนูของเฮามื้อนี้ตำบักถั่วจ้าตำบักถั่ว เผ็ดๆแซ่บๆนี่จ้ากับทอดปลาอีฮื้อจ้าทอดปลาอีฮื้อทอดปลาหวาน นี่ขาดบ่ได้จ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งไส้ไม่ไหม้วังหันละค่ะ จ้า จ้าก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะสำหรับเมนูของเฮามื้อนี้ทอดปลาอีฮื้อ ทอดปลาหวานหอมๆคือกันจ้านี่ในบักง่าหลายๆหอมขนาด ตำบักทั่วค่ะตำบักทั่ว ตำบักทั่ว เผ็ดๆแซ่บๆมีน้ำจักหน่อยพอได้จ้ำกินกับตำกินกับทอดปลาเมื่อกับทอดปลาปลาหวานนะคะ ที่ขาดบ่ได้เลยค่ะ นี่จ้า ชุบ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเมนูอาหารเสาร์ของเฮาเดี๋ยวไปกินน้ำกันเลยเลยเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะจะได้มาพบกับเมนูดีๆอร่อยๆนะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ